ครับวันนี้เรามาเจอนี่เจ้า Tenere เจ็ดร้อยครับผม ตัวจริงเสียงจริงเลย ราคาสี่แสนกว่า แต่ว่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า นี่แค่ สามแสนเก้าเอง อันนี้แพงกว่า แพงกว่าอยู่สองหมื่น แต่มาดูนี่ครับ ปั๊มเบรกนี่เป็นแมมโบ้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ เราไปดู อันนี้ก็ อาร์ หก แต่ว่าเราไม่ได้สนใจ นี่มาดู แล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง เจ็ดร้อย ซีซี นะผมเป็น ซี พี ทู เป็น Crossplane เวอร์ชันที่สองนะครับ นี่เป็นเครื่องเดียวกับ mt07 ส่วนตัวชัสซีเนี่ยก็จะเป็น จะต่างกับ mt07 อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันต้องลดน้ำหนัก แล้วก็ต้องแข็งแรงขึ้น จะเป็นโครงถักนะ จะเห็นว่านี่ฮะ แล้วก็มี ห่อด้านล่างอีกอันนึงเนี่ยคืออันนี้นะครับ มันเหมือนเป็นตัวช่วยกันกระแทกจากใต้ท้องได้นะครับผม อันนี้สี่แสนกว่าดูรถมันดูบึกบึนมาก ดูบึกบึนมาก ให้ดูไฟหน้า ไฟหน้านี่อยู่คล้ายๆกับ ตาของแมลงมุมมาก นี่ มันอยู่เหมือนแมลงมุมเลยนะตัวเนี้ยนะ ล้อหน้านี่รู้สึกว่าจะเป็นสิบ น่าจะเป็นสิบเก้านิ้วหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูก่อน โอ้ล้อหน้าเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ล้อหลังนี่น่าจะสิบเจ็ดนะผมว่านะ โอ้ล้อหลังสิบแปดนะครับ ล้อหลังสิบแปดนิ้ว ล้อหน้ายี่สิบเอ็ดนิ้ว เรามาดูหน้าจอดีกว่า อันนี้ก็เป็นยัง ก็คงเป็นคลัตช์สายเหมือนเดิมนะครับ คันเร่งก็เป็นคันเร่ง น่าจะเป็นคันเร่งสายหรือเปล่า เห็นเป็นสองสายนะเดี๋ยว เราไล่ลงมาดูว่ามันจะถึงตรงไหนวะ คันเร่งเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นคันเร่งสายอะ มันว่าเราหาไม่เจอ นี่ดูด้านข้างฮะ อ๋อนี่ไงคันเร่งสายคันเร่งอยู่นี่ฮะ เป็นคันเร่ง อ๋อเป็นคันเร่งสายครับผมเป็นคันเร่งสาย นี่ฮะ ยังไม่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ รถสวยมาก เบ้าเสียบกุญแจก็เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ อันนี้ อันนี้มัน มันมีโหมดขับขี่ไหมพี่
โหมดขับขี่ไม่มีครับผม
อ๋อก็คือเป็น standard แบบนี้เลย
ใช่ standard
แล้วมันมันยังมีตัวที่ top กว่านี้อีกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี อ๋อคือคือคือ Tenere เจ็ดร้อยก็คือมีสเปคนี้อย่างเดียว
ถ้าเกิดเป็นตัวลุยป่า แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็จะเป็นตัวนี้ฮะแล้วก็เอ่ออีกตัวหนึงจะเป็น
อืม
Super Tenere พันสองครับ
ตัวพันสองอ๋อไอ้นั่นเป็นเพลาใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นด้วยเท้าครับผมอันนั้นก็ลุยได้เหมือนกัน
ตัวนั้นกี่สูบวะพี่ตัวนั้น
ทั้งสองสูบครับผม
อ๋อสองสูบเหมือนกันแต่เครื่องพันสองร้อย
อ่าครับ
อืม แต่ตัวนี้ก็สวยละ อันนี้ก็ไม่มีโหมดขับขี่อะไรนะครับ ก็ ให้ดูเท่านี้แล้วกัน ถือว่าราคาแพงที่สุดในสี่คันนี้เลยนะ Tenere เจ็ดร้อย